สวัสดีครับ พบกับช่างทัศน์เช่นเคยนะครับ กับงานติดตั้งบ่อแก๊สชีวภาพนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งแบบ cover lagoon นะครับ หรือคลุมบ่อน้ำเสียนะครับ ซึ่งบ่อก็อยู่ด้านหลังของผมนี่นะครับ บ่อนี้นะครับเป็นฟาร์มสุกรขุนนะครับ ขนาด 700 ตัวนะครับ อยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับ แต่เป็นเขตติดต่อห้วยแถลงนะครับ เรามาคุมบ่อไบโอแก๊สกันนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นฟาร์มนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นบ่อน้ำเสียนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังใช้รถแบ็คโฮนะครับ ปรับรอบบริเวณบ่อนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อน้ำเสียเดิมนะครับ ซึ่งทางฟาร์มนะครับก็ตั้งใจว่า จะทำบ่อไบโอแก๊สอยู่แล้วนะครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ เราก็จะมาวางระบบนะครับ ท่อล้นท่อชักกากท่อเข้านะครับ ใหม่นะครับ ลอกขอบบ่อนะครับ แล้วก็เริ่มคุมพลาสติกกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ติดตามกันดูนะครับ ว่าเราจะติดตั้งกันอย่างไรครับ ไปดูกันเลยครับ ส่วนที่กำลังทำอยู่นี้นะครับ ก็แบ็คโฮเราก็จะ ฝังท่อทางเข้าก่อนนะครับ ซึ่ง ทางฟาร์มก็จะมีท่อออกมาจากตัวฟาร์มแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ถึงสระน้ำนะครับ ซึ่งเราทำแบบนี้จะเป็นระบบไบโอแก๊สไปไม่ได้นะครับ ต้องฝังท่อเพิ่มนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ทีมงานเราก็จะเริ่มเชื่อมต่อพลาสติกนะครับ เพื่อ คลุมบ่อ กันเลยนะครับ ส่วนรถแบ็คโฮก็จะปรับพื้นที่รอบๆรวมถึง รถแบ็คโฮจะขุดร่องรอบ ฝังท่อชักกากนะครับ ท่อล้นนะครับ ฟาร์มนี้นะครับจะทำไบโอแก๊สนะครับ เพื่อ จะมาใช้กับการปั่นพัดลมที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็กำจัดกลิ่นน้ำเสียนะครับที่ อยู่ในบ่อนะครับ วันนี้ก็จะนะครับก็จะส่งกลิ่นพอสมควรนะครับ เพราะว่า มีกลิ่นนะครับ เพราะว่ามี ฟองขึ้นนะครับดำๆนี้นะครับ ฟองเหล่านี้นะครับก็จะคือแก๊สชีวภาพนั่นเองนะครับ เมื่อเราคุมเก็บไว้นะครับ กลิ่นก็จะหายไปนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ฝังท่อนะครับทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเหลือท่อ ล้นกับท่อชักกากนะครับ ในตอนนี้นะครับรถแบ็คโฮนะครับก็จะทำการ ปรับบริเวณคันบ่อนะครับแล้วก็รื้อ ป่าหญ้าพวกนี้ให้สะอาดนะครับ ส่วนทีมงานก็เริ่มต่อพลาสติกนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราทำการปรับคันบ่อรอบด้านนะ เราปรับคันบ่อรอบด้านนะครับเพื่อ ให้ตัวคันบ่อนะครับ มีระดับใกล้เคียง กับระดับน้ำในบ่อให้ค่อนข้างมากที่สุดนะครับ เพราะการที่คันบ่อสูงมากเกินไปนะครับ แต่ระดับน้ำจุน้ำได้ต่ำนะครับ ก็จะเกิดสภาวะแก๊ส รั่วไปตามคันดินนะครับ ทำให้เกิดแก๊สได้น้อยนะครับหรือ บางฟาร์มบางบ่อนะครับก็จะไม่เกิดแก๊สนะครับ ก็ จะหาสาเหตุไม่เจอด้วยนะครับว่าทำไมไม่เกิดนะครับเพราะว่า ระดับน้ำนะครับ ต่างกับ คันบ่อนะครับ แต่ถามต่ออีกว่าแล้วทำไมไม่เพิ่มปริมาณน้ำในบ่อนะครับสาเหตุที่เพิ่มปริมาณน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่า น้ำจากในฟาร์มนะครับ สูงได้แค่นี้นะครับถ้าเราปรับระดับน้ำสูงขึ้นนะครับตัวน้ำในบ่อนะครับจะไหลย้อนกลับเข้าสู่ในฟาร์มนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้อง ลดระดับน้ำนะครับ ลดทันบ่อนะครับให้เข้ากับระดับน้ำมากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับที่เราฝังท่อ บ่อเติมนะครับบ่อล้นนะครับแล้วก็ท่อดึงกากเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาขุดร่องนะครับ ร่องเราก็ลึกประมาณ1 เมตรนะครับ ทางที่ดีนะครับตัวร่องนะครับควรจะได้รับความชื้นจากน้ำในบ่อด้วยนะครับ ความหมายก็คือว่าไม่ควรเว้นร่องนะครับห่างจาก ตัวขอบบ่อมากเกินไปนะครับ เพราะว่า จะไม่ได้รับความชื้นนะครับในดินนะครับแล้วก็ตัวร่องนะครับที่เราขุดนะครับจะต้องลึก มากฝ่าระดับน้ำนะครับอย่างน้อย30 เซนติเมตรนะครับ แต่ไม่ควรลึกมากเกิน ฝ่านี้นะครับเพราะว่าการที่เราฝังพลาสติกมากเกินไปนะครับก็ อาจทำให้ พลาสติกนะครับแน่นนะครับ พอแน่นเกินไปนะครับ ก็อาจจะดูดีนะครับแต่ว่ามีข้อเสียก็คือว่าถ้า ชุดนิรภัยทำงานไม่ทันนะครับ ตัวพลาสติกนะครับก็จะทำการ save ตัวเองโดยการ ดึงขึ้นจากไหล่ที่เรากบนะครับซึ่งทำแบบนี้นะครับทำให้เรานะครับสามารถซ่อม ได้ง่ายกว่าการที่พลาสติกเราจะฉีกขาดนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ จากช่างทัศน์นะครับ นี่นะครับ เราคุมแบบนี้นะครับ แค่นี้เราก็กำจัดกลิ่นน้ำเสียได้แบบง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ทำการขุดร่องนะครับ รอบๆบ่อนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีมงานก็จะเตรียมลากพลาสติกนะครับ มาคุมกันนะครับ ทำความสะอาดขุดร่องเรียบร้อยครับ สวยงามนะครับปรับให้เรียบนะครับแล้วก็คุมกันได้เลยครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรานะครับเมื่อกี้ ได้ รากพลาสติกนะครับ ลงคุมจนรอบบ่อนะครับ ทีมงานนะครับก็เตรียมนะครับ ที่จะ จัดพลาสติกนะครับแล้วก็ตัดพลาสติก ส่วนเกินนะครับออกนะครับ ส่วนเกินก็จะอยู่บริเวณมุมบ่อนะครับ ก็จะเกินมากนะครับ แล้วก็บางมุมนะครับที่บ่อเป็น ไม่เป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับเราก็จะแต่งออกนะครับ สาเหตุที่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับเพราะว่า เราใช้บ่อน้ำเสียเก่านะครับที่มีอยู่นะครับปรับปรุงมาเป็นบ่อแก๊สนะครับ เนื่องด้วยนะครับ สถานที่นะครับแล้วก็ งบประมาณนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ เราทำในระยะเวลาที่สั้นนะครับ ราคาย่อมเยานะครับแล้วก็ สามารถใช้งานได้นะครับเราจะปรับปรุงนะครับ จากบ่อน้ำเสียเก่านะครับให้เป็นบ่อไบโอแก๊สนะครับ เพื่อประโยชน์ของฟาร์มเองนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเราจะขุดใหม่นะครับแล้วสร้างบ่อไบโอแก๊สทั้งหมดนะครับ นอกจากใช้เวลานานแล้วนะครับยังไม่มีพื้นที่นะครับ แล้วก็ใช้งบประมาณค่าแบ็คโฮนะครับจำนวนมากนะครับ ทำแบบนี้ก็จะประหยัด ค่าใช้จ่ายได้มากเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการติดจุกนะครับ ทางออกแก๊สนะครับแล้วก็ชุดนิรภัยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสร็จงานนะครับ นี่นะครับก็ติดตั้งนะครับ กันเสร็จลงไปเรียบร้อยด้วยดีสวยงามนะครับ กับบ่อแก๊สชีวภาพนะครับ cover lagoon นะครับ ในฟาร์มสุกรขุนนะครับโดยทีมงานช่างทัศน์นะครับ บ่อนี้เราติดชุดนิรภัยนะครับ ทางออกแก๊สนะครับเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ จุกทางออกแก๊สนะครับ เน้นนะครับจุกเราไม่หลุดนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เหมือนที่อื่นทำนะครับ เพราะ เราทำด้วยความชำนาญนะครับ แถมชุดนิรภัยนะครับ แบบนี้นะครับ หวังว่าจะไม่มีคนแอบไปลอกเลียนแบบนะครับ นักก๊อปปี้นะครับ ชุดนิรภัยช่างทัศน์นะครับใช้เชือกยกนะครับ ตัดแก๊สทิ้งเมื่อเกินนะครับบ่อไม่แตก 100% ครับ ท่อชักกากนะครับ ฝังไว้ให้นะครับ แบบตรงไม่ใส่ข้องอนะครับท่อชักกากนะครับ ไม่ใส่ข้องอนะครับไม่ตันนะครับ แน่นอนนะครับท่อล้นอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับนี่ส่วนประกอบหลักๆนะครับของบ่อแก๊สชีวภาพแบบ cover lagoon นะครับทีมงานช่างทัศน์ครับ งานของเราก็ ติดตั้งกันเสร็จลงไปด้วย ดีนะครับกับการติดตั้งบ่อแก๊สชีวภาพ cover lagoon นะครับ บ่อนี้นะครับ17 เมตรนะครับคูณ 25 เมตรนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาแบบน่าเหลือเชื่อนะครับโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้นะครับ ทางช่องทางต่างๆนะครับหรือทักแชทนะครับ ทางทุกแพลตฟอร์มที่เราโพสต์ออกไปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีบ่อแก๊สแบบต่างๆหลายรูปแบบนะครับสามารถ ติดต่อสอบถามเราได้นะครับทางทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ดีครับ